ดูกันชัดๆหน้าเหมือนใคร เปิดภาพลูกสาวฝาแฝดบีมออย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่นับวันยิ่งท้องโตขึ้นมากสำหรับออย อฏิพรณ์ภรรยาสุดที่รักของนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวี ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกฝาแฝดอีกคู่ โดยในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมภาพอัลตราซาวด์ของเด็กในท้องกันค่ะ เผลอแป๊บๆ ออย อฏิพรณ์ภรรยาสุดที่รักของนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวี ก็อุ้มท้องลูกสาวฝาแฝดอายุครรภ์กว่า 31 สัปดาห์แล้ว นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า บ้านตันจรารักษ์ก็เตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ถึง2คนด้วยกัน ล่าสุดบีมและออยได้เผยคลิป แอบส่องสองสาวน้อยในท้องหมามีผ่านทาง YouTube บีมออย Channel พร้อมอัปเดตการตั้งท้องลูกสาวฝาแฝด ตอนนี้ดิ้นกันเก่งมากๆ active สุดๆ พุงก็ขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน ขณะที่ปากมดลูกก็เปิดแล้วกว่า 3.4 เซน ถือว่าผ่านเกณฑ์ ซึ่งอีก 2 เดือน ลูกสาวทั้งสองก็จะได้ออกมาลืมตาดูโลกกันแล้ว สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตสองสาวในท้องหมามีกันดีกว่า ตอนนี้ดิ้นเก่งกันมากๆ active สุดๆ และพุงหมามีก็ใหญ่มากๆด้วย ตอนนี้วัดได้ 41 ไปแล้ว น้ำหนักก็ดีขึ้นดีๆ ท้องนี้ผ่านไปเร็ว หมามีจะพยายามจดจำความรู้สึกของการตั้งท้องไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะมันมีความสุขมาก และในขณะเดียวกัน ความเมื่อยล้าก็มาคู่กันแบบเลี่ยงไม่ได้ ท้องนี้นอนหงายไม่ได้ ปวดหลังแบบที่ท้องก่อนไม่เป็น เจ็บหน่วงท้องน้อย และเริ่มมีการบวมน้ำที่ขาแล้ว และมีภาวะเลือดจางที่คุณหมอต้องสั่งให้วิตามินทางเส้นเลือดเลยทีเดียว ส่วนภาวะเบาหวานที่แม่ๆหลายคนเจอมา หมามีก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณหมอบอกว่าสามารถทานได้ตามปกติ